สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านค่ะเพื่อจะมา
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านค่ะ นายสวัสดิ์แก้วสมนะคะ
วันนี้เรา
เพื่อ ที่เราจะมาศึกสอบถามถึงประวัติ
สอบถาม
ผู้ใหญ่บ้านมาจาก อันนี้ค่ะ
จ้าว่าไงลูก
พอดีว่าวันนี้พวกเราจะขอมาสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับมาถามเกี่ยวกับประวัติของหมู่บ้านดอนสวนทำไมถึงได้ชื่อว่าหมู่บ้านดอนสวนและมีหมู่บ้านดอนสวนได้ยังไงอะ
จะมา สอบ ประวัติ
บอก
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลย
โอเคเดี๋ยวเราเข้าข้างในตามเข้าไปข้างในแล้วกันนะคะ
อ่า เป็นฉบับเก่า คือมันข้อมูลปี56อยู่พ่อเลยยังบ่ทันได้เฮ็ดฉบับใหม่ นะ
เอาอันต่อ
คือปลายปีนี้พ่อยังสิเฮ็ดฉบับใหม่
อันนี้คือเป็นร่วมประวัติมันว่าจะ
ครับ ครับมันเป็นประวัติของบ้านดอนสวนอยู่แต่ว่าคณะกรรมการหมู่บ้านนี่มันเป็นของเก่าเขาเจ้า
หมู่บ้านดอนสวน
คือมันบ่ทันได้หมด การอันนี้เขาเลยแผนเขาเลยบ่ทันสามารถเฮ็ดได้ คือปลายปีพ่อยังสิเฮ็ดแผนปี57แผน4ปีแผน5ปีเลยพ่อยังสิเฮ็ดใหม่ คือนี่ยังผู้เก่าเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ แต่ว่าประวัติหมู่บ้านก็อันเดียวกัน
เอาเราตอนนี้บ้านดอนสวนนี่เฮามีกันอยู่จักหลังคน หลังคา
หลังคาเรือนนี่225หลังคาเรือนแต่ว่า ตามที่จริง โดยคนบ้านดอนสวนนี่ลีนี่ประมาณ100หลังคา ส่วนหลายเป็นหมู่บ้านจัดสรร
มีแต่
เขาเจ้าเข้ามา มันมีบ้านเลขที่นี่ อยู่ที่192
12
ครับแต่ว่าหลังคาเรือนคือมันเป็นหมู่บ้านจัดสรร มันจะมี189/1ถึง/30
แล้วเฮามีจักหมู่
หมู่12หมู่เดียว
อ๋อมีหมู่เดียวมีหมู่
ครับบ้านดอนสวนนี่มีหมู่12หมู่เดียว บ้านดอนสวนนี่ออกมาจากบ้านดอนเวียงจันทน์
อืม
แต่ก่อนก็เป็นบ้านดอนเวียงจันทน์ บัดนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นออกมาอยู่นำสวน
อ๋อก็เลย
แต่เก่าหม้องนี้มันเป็นสวน
ก็เลยว่าเป็นบ้านดอนสวน
มันบ่เป็นพื้นที่นามันเป็นพื้นที่สวนแถวนี้
สวน
มันเป็นพื้นที่สวน
ก็เลย
เขาเจ้ามาปลูกสวน สับปะรดผู้เฒ่าสับปะรดสมัยเก่า บางนัดบ้านเฮาบางนัดพื้นบ้าน
อ๋อ
เขาเจ้ามาเฮ็ดสวนอยู่นี่ บัดนี้ ออกมา
แต่ก่อน
2521
อ๋อมันมี
มี มีออกมาที่แรก57หลังคาเรือน มัน2,000 2527มีนายสมร บุรียันคนแรกเป็นผู้ใหญ่บ้าน เฮียนเพิ่นอยู่ตรงข้างคอยละเฮียนหลังน้อยๆนี่เก่าๆนี่
อ๋อเรือนหลังนี้บ่
บ่หลังเก่าๆของน้อย นี่ล่ะแต่เพิ่นเสียชีวิตแล้ว ผู้ที่สองคือนายวรจักรทรงพุ่ม ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาหลวงพ่อ แล้วก็เป็นไวยาวัจกรวัดนำ ผู้ที่สาม ที่หมดวาระไปปีที่แล้วก็คือนายเกสรตัดศรี ผู้ที่สี่คือพ่อ
อ๋อมีสี่คน
คือมีสี่รุ่น
มีสี่รุ่นนะครับ รายละเอียด จัดการได้จ้ะ
มีบันย่อมมีบ่คือกัน
มีบ้านยมเหรอข่อยมีบ้านยมเหรอว่านี่
เดี๋ยวจะหน่อยจะไง
แต่หน่อยแต่ใหญ่ก็สั่นแต่เงา
แต่จะน้อยแต่ใหญ่ เราก็สั่งเอา
50 55แล้วก็จะเอาแล้ว
แล้วเราไปขายอยู่ไสจ้ะ
แม่บ่ขายแล้วแม่
ขายใน อ๋อ
แต่ว่ามีผู้ว่าซื้ออยู่เฮียนยังขายคันสิตำเป็นสินค้าอีหลีสิมีผู้มารับอยู่แต่ว่าแม่บ่กล้าเสี่ยงฝีมือแม่
มันบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดเป็นรายละเอียดดอกขายก็ขายพี่น้องมันร้อยซื้อเอาละ
อัน
ขายย้อนๆให้ไป
เอาสินค้าแล้วบอกกันยายตำไว้เด้อหาหมู่เฮ็ดละเอียดละเอียดเด้อสิมารับให้
แสดงว่าก็มีคนมารับอยู่แต่ว่ายังบ่
มีคนอยากซื้ออยู่แต่ว่า
ยังมีคนอยากซื้ออยู่แต่ว่าหั่นบ่ทัน
มีแต่ว่า งานเฮามันคือแรงงาน
อ๋อ
ได้อัน
น้อยมันน้อย
นั่นปานใด
เขาเบาเอา
อันนี้ไปซื้อน้องเพิ่น500แต่ว่ามันถือจนเราออกแดงกิ้งคือกระดอกมันดำแล้ว ต้องดอกเขาไปม้วยเพราะขาวๆนี่เขาไปตำมันกับเขาดีละเอียด มันเป็นกากซาก บ่งาม
สรุปแล้วว่า
เมียสั้นไปรับถึงไปเกี่ยวก็ได้
หนึ่งสรุปแล้วว่า ได้กำไร หลายอยู่แม่นบ่จ้ะต่อ
ได้
งาน
ก็ได้อยู่กำไรอยู่แต่ว่าขาดทุน
อยู่เราไปขายงามอยู่
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนเลี้ยงจบยังก็ว่าไปสุด
อยากจะสิวันละย่ายไปละ
ให้แม่มาเขียนซอยหรอกค่ะ คิดไปตาม
โอเค
สิถ่ายวิไอตอนเฮ็ดบ่ซั้น
อืม
ให้
อยากเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดให้ยายเบิ่งหน่อย
ยายเพิ่นนั่นแต่งตัวใหม่ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นแล้วแม่เฮ็ดบ่เป็น
ตำ บ่แม่นตำแหมจ้ะ
ตำแหมจ้ะ
ตำเพิ่นให้เพิ่นเขาแม่ตำแม่น่ะแม่เจ้าของเพิ่น
ไปเลยก็ไปเบิ่งข่อยเด้
นั่งเลย
จ้ะ
สี่ดาว
อันนี้ เอิ้นว่าลายสี่ดาวบ่
สี่ดาว
เออไลฟ์มันเกิดจากอะไร
ฮะ
ไลฟ์มันเกิดจากเท่าการกลางนี่ว่าจะกลางได้
นี่ค่ะ
อ๋อ
นี่เขาจะเอาดาว
ดาวกระจาย อ๋อนี่คือเป็นไม้
ดาวกระจาย เออ
ใหม่ของไลฟ์ อยู่กับกลางมัน
อ๋ออยู่กับกลางมัน
อ๋อมาถามบอก
อ๋อแล้วสมมุติว่าอยากได้ลายอื่นก็ต้องเฮ็ดเป็นเฮ็ดแบบนี้มี
ก็มีซื้ออีกนั่นล่ะ
เราหาซื้ออยู่ไสจ้ะหรือว่าเฮ็ด
เพิ่นมาส่งตัว
ขายได้อยู่
อ๋อนี่ไงอ๋อกะไว้เลย แล้วพื้นพื้นหนึ่งนี่จะใช้เวลาโดนปานใด
โอ้โดนอยู่โดนอยู่3-4 มื้อย่างนั่งตำ
3-4 มื้อได้1,100คุ้ม มื้อละ300กว่า
ถ้าเป็นผืนเนี่ยสิได้ราคาประมาณจักบาท
กินเนี่ยถ้ากินนี่
จ้ะ
ว่าขายนี่350แต่ว่าเพิ่นเว้าเล่น อันนี้มันได้350
อ๋อพื้นหนึ่ง300แล้วก็มาต่อกัน
มาต่อกันอีก
อันนี้เป็นสารพับ
ต้องหยิบ ต้องหยิบต่อกันอีกมันสามอีกเอาใส่อีกสองชิ้น
เราถ้าเกิดถ้าเห็ดเป็นผืนใหญ่ๆเลยจ้ะ
บาท
สีกาหัวมา
สีกาหัวมาเนี่ย5 บาท
5 บาท
คันสีอันบ้านแพงนี่10 บาท
สีบางแห้งสิกินดีกว่า
สีบ้านแพงนี่กินดีกว่า
เก่งสุดยอดเลย
มี
เออ
แม่ก็ทำ แต่ไม่มีร้านไม่ได้ขายด้วย
ต้องบ่ดีนะแม่พ่อไปเนี่ย
โอเคจ้ะ
คุณธรรมดาไปขายเอาธรรมดา
อ่ะต่อไปเดี๋ยวก็ให้คุณแม่ไป เฮ็ดลายธรรมดาแล้วกันเนาะ โอเคไป
เดี๋ยวยายสาธิตให้เบิ่ง
สลับกันอ๋องืสิ
เนี่ยจะก่อนว่า
งอ ดี ก็ปอกับก้อนละร้อยแล้วนี่
เออ
เรื่องเอารถ
ใส่คอปอคนละร้อย
เรียกกับปอก้อนละร้อย
ก็พอ
เออเอา นี่สีซองละ10 บาท
อันนี้ดู
สีซองละ10 บาท
แต่สีสอง
สีกับ 10 บาท
อ๋อเฮ็ดจังซี่เลยบ่ต้อง
บ่ต่อ
สีม่วงสีน้ำเงินสีดำแล้วนั่นเป็นสีนี่ แล้วเทียน
อ๋อเราจังตำใส่ทีเดียวจ้ะ
แม่ทำพิธี
บ่แม่น
เทียละเซน
เออ
ไม่จังไหนเอาเหรอ
เฮ็ดไหนทำพิธีเฮ็ดไหนทายรูปเอาซื่อๆให้แล้วมาถอดเอา
เราก็ตำเราก็ตำเฮ็ดให้ถ่ายรูป บ่ได้น้ำมันแข็ง
ได้ไป
แล้วก็ต้องมัด ต้องถอด
ไปก็ภาษาที่ไปก็ภาษาที่
<laughs>